หลังจากที่หลวงปู่หลุยจันทสาโร ได้ถูกควบคุมตัวดุจดังนักโทษเพราะมีเหตุการณ์ในรอยอดีตที่มารบกวนจิตใจของหลวงปู่หลุยจันทสาโร เคราะห์ดีพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมเข้าใจในความรู้สึกของหลวงปู่หลุยผู้เป็นศิษย์ใหม่ได้ดีท่านจึงจัดการพาตัวหลวงปู่หลุยรีบออกจากหล่มสักไปโดยเร็วที่สุด และจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หลวงปู่หลุยจันทสาโรได้เข้าร่วมในกองทัพธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเป็นพรรษาที่เจ็ดของหลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่หลุยได้ติดตามพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมไปจำพรรษาที่วัดป่าบ้านเหล่างาเดิมเป็นป่าช้าบ้านเหล่างาปัจจุบันคือวัดป่าวิเวกธรรมวิทยารามมีหลวงปู่บุญเพ็งกับปะโกเป็นเจ้าอาวาส ในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รวม สิบสอง ปี หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ปลีกจากบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไปแสวงวิเวกที่จังหวัดเชียงใหม่โดยมอบหมายให้ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมเป็นผู้นำพระเณรสายกรรมฐานในภาคอีสาน พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมได้จัดตั้งกองทัพธรรมแล้วแบ่งพระออกเป็นสายแยกย้ายกันออกสั่งสอนประชาชนให้รู้จักหลักของพระพุทธศาสนาที่แท้จริงให้ประชาชนเลิกนับถือผีหันมารับพระไตรสรณคม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพเทวีเจ้าคณะมณฑลนครราชสีมาได้บัญชาเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้พระกรรมฐานที่ชุมนุมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งนำโดยพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมและพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโลเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อร่วมกับข้าราชการให้การอบรมสั่งสอนประชาชนให้เข้าใจในหลักพระพุทธศาสนา ดังนั้นท่านพระอาจารย์สิงห์ท่านพระอาจารย์มหาปิ่นและคณะกองทัพธรรมได้ติดตามไปด้วยหลายรูปนอกจากหลวงปู่หลุยแล้วก็มีหลวงปู่อ่อนญาณสริหลวงปู่ฟั่นอาจารโรติดตามไปด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้นเองพันตำรวจตรีหลวงชาญนิยมเขตกองเมืองสองได้ถวายที่ดินยกกรรมสิทธิ์ให้พระกรรมฐานสร้างวัดมีเนื้อที่ถึง แปดสิบ ไร่ได้ลงมือสร้างวัดขึ้นในแปลงนี้ตั้งชื่อว่าวัดป่าสาลวันมาจนถึงทุกวันนี้และมีพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ในสมัยนั้นวัดป่าสาลวันจึงถือว่าเป็นศูนย์รวมพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์สิงห์ได้จัดพระสงฆ์แยกออกเป็นสายๆ ไปให้การอบรมสั่งสอนประชาชนซึ่งได้ผลดีมากทำให้ประชาชนเกิดความเลื่อมใส และตั้งตนอยู่ในพระไตรสรณคม เมื่อจวนจะเข้าพรรษาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านพระอาจารย์สิงห์ได้ให้พระแยกย้ายกันออกไปจำพรรษาพร้อมทั้งสร้างวัดขึ้นใหม่ในที่ต่างๆโดยองค์ท่านพระอาจารย์สิงห์จำพรรษาอยู่ที่ศูนย์กลางคือที่วัดป่าสาลวัน พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโลได้รับมอบหมายให้ไปตั้งวัดกรรมฐานอีกวัดหนึ่งที่ข้างกรมทหารตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาให้ชื่อว่าวัดป่าสัทธารวม หลวงปู่หลุยได้มาร่วมสร้างวัดใหม่แห่งนี้ด้วยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านจึงได้อยู่จำพรรษากับท่านอาจารย์พระมหาปิ่นปัญญาพโลที่วัดป่าสัทธารวมนี้ หลวงปู่องค์อื่นๆที่จำพรรษาอยู่ด้วยก็มี หลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ภูมิทิตธรรมโม หลวงปู่กงมาจิระปุญโญเป็นต้น ทางด้านขององค์หลวงปู่หลุยนั้นท่านไม่ค่อยพูดกับหมู่พระเณรท่านชอบอยู่องค์เดียวโดยหากระต๊อบเล็กๆทำแคร่พักอยู่ที่ชายป่าห่างจากหมู่เพื่อนแต่เวลาหลวงปู่ท่านพูดคุยกับญาติโยมญาติโยมมักจะชอบใจสำนวนโวหารของท่านมาก ด้วยท่านให้ความเป็นกันเองดังจะเห็นในบันทึกของท่านหลายแห่งที่แสดงถึงกุศโลบายของท่านในการเอาใจประชาชนว่า เพื่อจะให้ญาติโยมเข้าใจหรือมีน้ำใจที่จะยอมรับฟังธรรมโดยง่ายจะทำพูดคุยธรรมดาให้เขารู้สึกคุ้นเคยเป็นกันเองก่อนแล้วจึงเทศเมื่อคุ้นเคยเป็นกันเองแล้วเขาก็จะตั้งอกตั้งใจฟังเทศเป็นการอบรมเป็นอย่างดี วิธีการของท่านนี้ทำให้ท่านเป็นกำลังสำคัญองค์หนึ่งที่ช่วยในการเทศนาอบรมประชาชน สำหรับครูอาจารย์องค์อื่นๆแต่ละองค์ก็ได้แยกย้ายกันออกไปสร้างวัดกรรมฐานโดยรอบในจังหวัดนครราชสีมาเช่นหลวงปู่คำดีปภาโสไปสร้างวัดป่าสแกราชที่อำเภอปักธงชัย หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่กงมาจิระปุญโญไปสร้างวัดป่าใหม่สำโรงที่อำเภอสีคิ้วตั้งชื่อว่าวัดป่าสว่างอารมณ์ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรไปสร้างวัดป่าบ้านมะรุมอำเภอโนนสูงวัดกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจึงเกิดขึ้นหลายแห่งเรียงรายกันอยู่โดยรอบจังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านเป็นคนละเอียดละออ เวลาอยู่กับครูอาจารย์องค์ใด ท่านก็มักจะมีบันทึกกล่าวถึงครูอาจารย์องค์นั้นๆอยู่เสมอ ในบันทึกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลวงปู่ได้บันทึกเกี่ยวกับท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมไว้ดังต่อไปนี้ ท่านพระอาจารย์สิงห์เกิดปีฉลู วันจันทร์ เดือนสาม อายุ สี่สิบสี่ ปี พรรษา ยี่สิบสาม ออกบวชเมื่อตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด นับในครรภ์สิบเดือน อาจารย์มหาปิ่นเกิดปีมะโรงเดือนสี่ วันพฤหัสบดี อายุ สี่สิบเอ็ด พรรษา สิบแปด ปทห้า เกี่ยวกับนิสัยของครูอาจารย์ หลวงปู่ได้บันทึกเอาไว้ดังนี้ ท่านสิงห์ นิสัยเทศอธิบายธรรมดี ใจคอกว้างขวางดี เป็นคนสุขุมรักษาความสงบ เยือกเย็นดี เป็นคนหวังดีในศาสนา ชอบสันโดษ จิตอุทิศดีในศาสนา จิตอุทิศเฉพาะข้อปฏิบัติ น้ำใจเด็ดเดี่ยว ยกธรรมาธิษฐานล้วน ท่านอาจารย์สิงห์ กาย วาจา ใจเป็นอาชาไนย ลักษณะเป็นคนที่ว่องไวไหวพริบดี น้ำใจเด็ดเดี่ยว ทรมานคนได้ทุกๆชั้น ทั้งอุบายละเอียด เป็นคนรากจริต เป็นนักพูด ชอบคิดอุบายธรรมต่างๆ ชอบมีหมู่เพื่อนมาก นิสัยพระโมคคัลลา มีความรู้ทั้งสมถะและวิปัสสนา ข้อวัดดีทั้งภายในและภายนอก ชอบโอโถง อดิเรกลาภมาก ไม่เอาแง่เอางอนแก่พุทธบริษัท ปัญญาเป็นคนทรมานคน เพ่งประโยชน์ใหญ่ในศาสนา กาย วาจา ใจ ปลาบปลื้มมาก มักพูดตามความรู้ความเห็นของตน มักทรมานคนหนุ่มๆน้อยๆ บริษัทของท่าน เป็นคนแก่นสารในท่ามกลางบริษัท รู้จักชาติของคนที่จะดีหรือชั่ว ไม่กลัวต่อความตาย รู้จักเหตุผล อดีต อนาคต และปัจจุบัน เป็นคนมั่นในสัมมาปฏิบัติ ฉลาดพูด ฉลาดพลิกจิตสบถวิปัสสนา